สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง วันรีวิวของพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่อยมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังพี่น้องสิมาฝอยสู่ฟังนำมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ข้อยก็ไปหาของคือเก่าพี่น้องคนมาขายกันหลายอยู่เด้ ข้อยก็ หาจังไดก็หาบ่ได้ของพี่น้องข้อย ข้อยก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ <laughs> สิเว้าสู่ฟังเนาะแบบว่าอันเข้าไปที่แรกเนาะข้อยก็ไปซื้อ ข้อยก็ย่างเข้าไปที่แรกแล้วข้อยก็ไปซื้อมีตัวนี้ มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ อันเป็นเป็นกันนั่นเป็นคือเงินน่ะนะข้อยก็เลยเลือกเลือกเลือกมา ข้อยก็อันข้อยก็เลือกเลือกมาบัดนี้อัน ข้อยก็เอาใส่กระเป๋าข่อยพี่น้องข้อยก็โอ้ยมื้อนี้คือบ่ได้ของแต่ว่าข้อยก็ย่างไปย่างไปพี่น้อง ย่างไปย่างมาอยู่หั่นล่ะสิบรอบพุ่นล่ะพี่น้องสิบรอบแปลว่าย่างกลับไปลบไปลบมาย่างตั้งแต่สิบโมง จนมาฮอดอันบ่ายสองพุ่นล่ะพี่น้องก็บ่ได้หยังหลายเด้มาเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเว้า story เรื่องเรื่องนี้ให้ฟังเนาะข้อยก็อันไปเขาไปเทื่อแรกข้อยก็ซื้อตัวนี้ล่ะหนึ่งปอนด์ห้าสิบ พี พุ่นนะ อันมันเกิดข้อยก็ว่าโอ้ได้ได้เงินข้อยว่าตัวตัวนี้ก็สิเป็นเงินเนาะตัวนี้ก็สิเป็นเงินข้อยว่าจังซี่เนาะบัดนี้แหวนสองวงก็เป็น costume ข้อยว่าคือสิได้อยู่ดอกแต่ว่าวัน วันเปาวันพาวพิฟตี้ข้อยก็เลยซื้อ บัดนี้ข้อยก็ย่างมาอีกพี่น้องข้อยก็ย่างมาข้อยมาซื้ออัน เออเดี๋ยวจังคุยกันพี่น้อง <laughs> มารีวิวก่อนท่านผู้ชมที่เพิ่นถาฟังเพิ่นก็สิถาฟังเนาะมารีวิวก่อนพี่น้องว่าข้อยได้หยังแหน่เนาะข้อยได้น้ำหอมบอสพี่น้อง ซื้อมาแพงได้นี่พี่น้องหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนาะซื้อมาอัน สิบปอนด์พี่น้องสี่ร้อยสี่สิบละคันแม่นเงินไทยเนาะสิบปอนด์ บัดนี้ต่อมาข้อยก็ไปอันได้น้ำหอม ได้น้ำหอมอัน ไอ้ ขวดละปอนด์มันวางสิเนาะขวดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าอันนี้ อันนี้เหลือครึ่งหนึ่งพี่น้อง เหลือครึ่งหนึ่งฮอดนี่ล่ะ เขาว่าอ๋อคันซื้อไปใส่ก็ก็สิบ่แพงปานใดเนาะอันคันแม่นพ่อน้องเจสสิก้าบ่เอาไปขายข้อยก็ให้แมทธิวมาใส่นะข้อยก็ซื้อมาอันละหนึ่งปอนด์เนาะตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้เขาว่าโอ้ยกลิ่นมันหอมดี ปอนด์หนึ่งกับพอซื้ออีหรอกพี่น้องอันฉีดได้หลายมื้ออยู่นะ เขาว่าตัวนี้มันหอมดีข้อยสิมาฉีดเอง บัดนี้อันตัวนี้ก็เป็นบอลด้วยกับปอนด์หนึ่งพี่น้องปอนด์หนึ่งก็เหลือ มาฉีดได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ว่าสิให้แมทธิวเนาะคันพ่อน้องเจสสิก้าแล้วว่าบ่บ่พอเอาไปขายก็ เพราะว่าเทื่อเขาขายสามปอนด์สี่ปอนด์สี่ปอนด์จังซี่คนก็บ่ค่อยซื้อนะมัน มันส่งเหลือหน่อยนะที่จริงมันหลายอยู่เด้นี่พี่น้อง อันนี้มันประมาณนั้น จัก มิล วะตัวนี้ ใช่ปะ ร้อย มิล พี่น้องร้อย มิล หลายเติบอยู่เด้นี่ฉีดได้เป็นเดือนมื้ออยู่เด้พี่น้องเนี่ย <coughs> วันนี้เขาก็ย่างไปย่างมาลบไปลบมาเขาก็ไปซื้อน้ำหอมอัน อันซาร่ามาพี่น้องเป็นของผู้ชายเนาะสองปอนด์ตัวนี้ส่งเต็มอยู่เขาก็เลยซื้อมา วันนี้ก็ไปได้อันได้ของบ่หลายเด้พี่น้องวันนี้เขาก็ย่างเส้งอะนะย่างเส้งย่างลบไปลบมาอยู่ล่ะ ได้อัน <coughs> อันนี้ก็เป็นแว่นขยายพี่น้องเป็นคืออัน แนวอันเลื่อนนะอันแว่นขยายปอหนึ่ง <coughs> แล้วก็มีดพกพี่น้องมีดพกปอหนึ่งบ่มีแนวซื้ออีหลีมื้อนี้นะ วันนี้เขาก็ไปได้อันอัน cufflink เนาะหรือว่าเป็นกระดุมกระดุมแขนเสื้อเชิ้ตนะ อันสามปอนด์ไปต่อเขาบ่มีแนวซื้อ มันก็ไปได้หวีอันหวีแขวห่าง หวีแขวหักอันนี้เป็นเงินเนาะพี่น้อง แล้วว่าสามปอนด์เขาก็เลยเสียว่างไว้แล้วว่าเอาเขาสันเธอซื้อเอาปอนด์หนึ่งละกันแล้วเขาก็เลยซื้อตัวนี้มาปอนด์หนึ่ง มันนี้ก็ได้อัน ทองชุบมาพี่น้องเส้นหนึ่ง ทองชุบเส้นหนึ่งมาอัน สามปอนด์ตัวนี้พี่น้องสามปอนด์ วันนี้ก็ได้นาฬิกา <coughs> ก็ไปได้นาฬิกาไททันมาตัวนี้ไททันไททันพี่น้อง อันสองปอนด์ตัวนี้พี่น้องไม่มีแนวสื่ออะไรนะแบบ เส้งอะนะย่างลบไปลบมาอะไร วันนี้ก็ไปได้นาฬิกาอัน Citizen Eco Dry มาพี่น้องอันนี้ล่ะของดีมื้อนี้ เป็น Citizen Eco Dry ก็ซื้อมาอัน สามปอนด์พี่น้องมื้อนี้สามปอนด์ บัดนี้ก็อันไปซื้ออัน ตุ้มหูเงินพี่น้องตัวนี้ตุ้มหูเงินแล้วว่าสามปอนด์ อ๋อแล้วว่าสองปอนด์ก็สองปอนด์ ขึ้นหนักกันนะพี่น้อง พอเขาซื้อมาขายมันขึ้นหนักเลยพี่น้องคันซื้อมาใส่นี่ก็บ่ขึ้นหนักปานใดเนาะ พอไปต่อแล้วปอนด์หนึ่งแล้วก็เลยให้ข่อยปอนด์หนึ่งแล้วก็ไปซื้ออัน ไอ้ สอยเงินพี่น้อง สอยเงินอัน ห้าสิบพีตัวนี้พี่น้องห้าสิบพี ไปซื้อถุงเท้าสามคู่ปอนด์หนึ่งมาพี่น้องถุงเท้าอัน แล้วว่าคู่ละห้าสิบพีเขาก็ไปต่อเรา แบบย่างแบบเซ็งๆอ่ะนะย่างแบบเซ็งๆบ่ได้มีความกระตือรือร้นเลยหลังจากกันเที่ยงไปเนาะเขาก็ย่างก็ไปคุยกับหมู่ข่อยบัดนี้ข่อยก็ย่างไปคุยกับหมู่ข่อย โอ้ยข่อยว่าอันหมู่คนไทยอยู่อันทอกจีนะพี่น้องเขาว่ามื้อนี้บ่ได้หยังเลยข่อยว่า บ่ได้หยังเลยมื้อนี้บ่ได้หยังเลยบ่ได้ทองบ่ได้เงินเลยข่อยว่าแบบปกติสิมีเป็นผุ่มเป็นพวงคืออันข่อยมารีวิวสู่เบิ่งอะนะพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็มาฮอดเฮือนก็มาสำรวจเนาะว่าข่อยซื้ออิหยังมาแหน่จังซี่นะ บัดนี้อัน <coughs> ข่อยก็มาสำรวจเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็น แหวนเงินคอจูมเนาะที่ข่อยรีวิวให้เบิ่งตอนแรกนะพี่น้อง อันอันแหวนเงินคออันคอจูมเนาะพี่น้องคล้ายๆว่ามันเป็นเงินชุบนะพี่น้องตัวเนี้ย บัดนี้ต่อมาก็เป็นอัน ตัวนี้ก็เป็นเงินพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเงิน อ่าห้างก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าเข้าไปขายอันสั่งกิโลขายนะ อันข่อยก็ซื้อมาแล้วล่ะหนึ่งปอนด์ห้าสิบ มาสำรวจเบิ่งแท้ๆพี่น้องบัดนี้ โอ้ยข่อยมาฮอดบ้านก็เต้นโดเต้นดงอยู่ <laughs> <laughs> ก็ร้านที่แรกที่ข่อยไปซื้อน่ะพี่น้องข่อยนึกว่ามันเป็นมันเป็นเงินน่ะนะเพราะว่ามันมันดำพี่น้อง มันดำอันปกปกติแล้วมันมันดำอะนะแบบว่ามันนั่นถือเขาขี้เมียงว่าซั่นซะบอกง่ายๆเนาะ <coughs> เขาก็เลยอันมาฮอดเรือนก็เลยวางไว้ก็มาสำรวจว่าข่อยซื้ออิหยังมาแหน่ ข่อยว่าเอ้ามันก็เป็นเลขมันก็เป็นเลขห้าสิบว่ะเขาก็เลยวางซั่นเนาะเขาไปเบิ่งอีกบัดนี้ว่ามันเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นทอง สิบแปดเค พี่น้อง ทอง สิบแปดเค เส้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อันนี้ถือว่าเส้นใหญ่เลยนี่พี่น้อง เส้นใหญ่คันมันคล้ายกันคันบ่แน่ใจว่าอันจี้มันนี่พี่น้อง บ่แน่ใจว่าจี้มันเป็นทองบ่เด้แต่ว่ามันมานำกันก็สิน่าสิเป็นหรือน่าสิบ่เป็นก็ได้นะพี่น้อง อาจสิเป็นหรืออาจสิบ่เป็นก็ได้เพราะว่าแต่ว่ามันสีเดียวกันอยู่เด้ มันสีเดียวกันอยู่พี่น้อง มันอันอยู่ในอัน <coughs> อยู่ในเป็นเป็นในถุงละอันทางในมันก็สิเป็นทองชุบนะพี่น้องทองชุบแล้วตัวนี้มัน อันทิมแคลอยู่ดำดำขี้เมียงอะนะมันเข้าขี้เมียงเขามาเสร็จตัวนี้มันจะเหลือบมามากขึ้นพี่น้อง โอ้ยเขามาหอเนื้อเขาดีใจว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเขานึกว่าเขาบ่ได้ของเขาไปจมให้หมู่เขาฟัง อันคนอยู่หันเขาก็ถามว่าเธอได้ของบ่เขาก็ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้มาฮอดบ้าน อันพัดไร่พี่น้องก็โอ้ยปาฏิหาริย์มีจริงอีหลีเนาะพี่น้องบ่คิดว่ามันสิ มันสิมีปาฏิหาริย์ <laughs> บ่คิดว่าสิมามีปาฏิหาริย์หลายเทื่ออยู่เด้พี่น้องแบบว่าอัน อันซื้อนั่นซื้อนี่รวมๆกันล่ะบ่ได้เบิ่งโฮมากเด้ส่วนมากเขาบ่ได้เบิ่งคันมันสีขาวจังซี่ข้อยก็นึกว่ามันเป็นเงิน ที่จริงมันก็ มันก็นึกว่ามันเป็นเงินน่ะนะข้อยก็เอาซื้อรวมๆกันสงสัยมันสิเป็นเงินข้อยก็เลยซื้อนะ เพราะว่าฮู้อยู่แล้วนะพี่น้องอันมันมันเป็นคือเงินน่ะนะเห็นบ่ เป็นคือเงินข้อยก็เลยซื้อ บ่ได้แท้เป็นทองอีพ่ออีแม่ข่อย พ่ออย่าก้มกราบ <laughs> พ่ออย่าก้มกราบเพิ่นได้พี่น้องโอ้ยดีใจแฮงแม่ที่บอกว่าแม่แม่จะร้องทำไมเอาก็ฮ้องทุกคนดีใจก็เลยว่าแต่ว่าอัน แต่ว่าอยู่อัน จี้มันนี่บ่เห็นอันเป็น บ่เห็นโฮมหมากมันอยู่พี่น้อง อยู่จี้มันนี่แต่ว่าอันอยู่สอยมันมันสิเห็นอยู่จังซี่นะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้กะซ้ำนี่ล่ะ มันดีใจซอยข่อยแน่ข่อยดี <laughs> ข่อยดีใจผิดปกติเลยพี่น้องเพราะว่าอัน เพราะว่ามันเซ็งอะนะไผเคยเป็นบ่แบบว่าย่างจังไดกันย่างบ่ได้ของจะขึ้นเบิ่งรถเป็นเกือบร้อยคันพุ่นพี่น้องร้อยกว่าอยู่ดอกข้อยคิดว่า เกือบร้อยกว่าคันน่ะย่างไปย่างมาได้อยู่ของอยู่ซ้ำเนี่ย แต่ของซ้ำที่ข้อยเห็นนี่ปกติข้อยสิหลายๆกว่านี้อยู่เด้แต่ว่าเวลาข้อยเอามารีวิวก็ก็สิรีวิวบ่หลายเนาะข้อยก็สิรีวิวน้อยๆจังซี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้ซ้ำนี่อีหลีนะน้ำหอมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขวดแล้วก็ได้นี่ล่ะนาฬิกาสองเรือนแล้วก็ได้ได้เงินหนึ่ง สอง สาม สามอัน แล้วก็ได้ นี่ล่ะของเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะที่ที่ได้มามื้อนี้นะพี่น้อง ก็โอ้ก็ถือว่าโชคดีอยู่คันมันไปขายก็สิได้ประมาณ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สี่ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะก็ เป็น พี่นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าเป็น ไอ้ เป็นส่ำเฮาเฮ็ดงานน่ะนะพี่น้องเบิดอาทิตย์น่ะนะ บ่ได้เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานจังซี่ล่ะนะพี่น้องนั่นล่ะคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังกะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ